หน้าตา ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
4,500,000 คนกำลังรับชมอยู่
ที่ร้านแสงโคราชรับชมอยู่
มีความรู้สึกจังไดว่าสิได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนี่
แม่นอยู่
สิได้ไปเฮ็ดงานประเทศ ตุรกี
ตุรกี
ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วจะไปแล้ว
ไปแล้ว
อยากคุณอยู่ซูมกล้องไม่ไกลดู มีความรู้สึกจังไดว่าสิได้ไปเฮ็ดงานตุรกีแล้วนี่
ดีใจมากมาก
สิได้ไป ฮู้ว่าสิได้ไปเฮ็ดงานหยังเลยเนี่ย
ตุรกีอยู่ตรงหน้า
แม่น ฮู้ว่าสิได้ไปเฮ็ดงานหยังกันนี่ ฮู้ว่าสิได้ไปเฮ็ดงานหยัง
งานเกี่ยวเขาคนบ้าน
<laughs> ความรู้สึกเป็นไง
ก็รู้สึกดีใจ
ฮู้ว่าเป็นหยังก็ต้องไป
ไปด้วยแม่เสด็จแม่เสด็จพ่อคุ้ม
เพราะว่านี่มันเป็นกระเป๋าเดินทางจำไว้
ครับ
เลยต้องไป
ครับไปเนาะ
งาน
ลงทงเนาะ
แล้วรายงานตัวก่อนรายงานตัวก่อน
รายงานตัว
หน้าหยัง
ฮะ
หน้าหยัง
นายประจักษ์เพชร
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนี่แหละ
ซื้อบ้านหยัง
นะซื้อบ้านหมู่13
ไปเป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจนอกเครื่องแบบคือเก่า
แม่น
เจ้านี่
เดี๋ยวขอรอเสียแล้วเอาเลย รอเงินคน
เท่าไร25หรือ24
24
24
นอนบ้านเนาะ
เออ
ยังไปถ้าเกี่ยวเขายังไปมันไกลโอเค
ฝากท่านผู้ชมกันไว้เจอกัน ปีหน้าว่าซั่น
ปีหน้าเจอกัน
โอเคไว้เจอกันทั้งก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์
ติดตามที่แชร์กดไลค์
เออ